มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้า
นักมวยมันจะเก่งเก่งได้เพราะหัวหน้าคณะไม่ได้เก่งได้เพราะเทรนเนอร์
ค่ะ
ครับเราต้องดูแลเองเอาใจใส่เองครับทุกเรื่อง วันไหนที่มีมวยอย่างเงี้ยเสาร์อาทิตย์เงี้ยเราก็ไปเล่นมวยครับใช่ครับแต่ถ้าวันธรรมดาส่วนมากก็อยู่ครับก็ช่องเจ็ดสีเขาไม่ได้เน้นการพนันครับช่องเจ็ดสีเขาเน้นดูเพื่อความบันเทิงนะครับพวกคุณไปเล่นกันเองนะครับ
ค่ะ
เพราะเขาก็บอกตลอดเวลาว่าช่องเจ็ดสีไม่ได้เน้นเรื่องการพนันเน้นเพื่อความบันเทิง
อืม
ครับผมบันเทิงพวกเขาหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ
เอทีกังวลกับการตัดสินกรรมการเพราะว่า อี ที ป้องกันแชมป์ด้วย
ผมไม่กังวลครับเพราะว่าอะไรครับ เพราะผมไม่เล่นอยู่แล้วครับเพราะผมไม่ผมไม่เล่นเลยครับมวยช่องเจ็ดผมจะไม่เล่นเลยเพราะว่านโยบายของสนามท่านก็บอกไว้แล้วว่าดูเพื่อเพื่อความบันเทิง
อืม ดูเพื่อความบันเทิงใช่
แล้วพวกเราไปเล่นกันทำไมล่ะเขาก็บอกว่าดูเพื่อความบันเทิงครับ
วางเกมวางแผนให้ อี ที ไปชกกับฉลามแผนไหน
คืออีทีเป็นมวยบ้าเขาเขาบ้าอยู่แล้วครับบุกอย่างเดียว
สไตล์เขาเลยใช่ไหม
เพราะเขาบ้าบ้าบอเขาก็เดินใส่เดินอัดเดินใส่เดินอัดนะครับฝากช่องเจ็ดด้วยนะครับช่องเจ็ดสีให้มวยเดินนะครับ อีทีเป็นตัวเปิดเกมแน่นอนนะครับ
อ่ะเฮียตีถ้าสมมติช่องช่องเจ็ดเขาถ้าถ้าเป็นเป็นมวยเดินแล้วถ้าเขาตัดสินมาอีกแบบหนึ่งอะเฮียตี
ผมก็ดูอยู่บ้านเฉยๆครับไม่อยากไปยุ่งกับเขาครับเพราะว่า
อีทีไม่เข้าเวทีอยู่แล้วใช่ไหม
ช่องเจ็ดสีผมไม่เล่นเลยครับตั้งแต่เป็นระบบปิด ผมไม่กล้าครับ
อืม
ครับ
ความมั่นใจของเฮียตีนี่คิดว่า อี ที จะผ่านฉลามได้ไหม
มวยอย่างนี้สบายๆครับ มวยอย่างนี้ถามว่าไม่มีอะไรน่ากังวลและช่องเจ็ดสียิ่งให้มวยเดินด้วยผมว่าผมกินแน่นอนเพราะผมว่าช่องเจ็ดสีให้มวยเดินผมกินร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็เป็นสไตล์ที่ อี ที เป็นอยู่แล้ว
ใช่ใช่ครับเพราะ อี ที เป็นมวยเปิดเกมต่อยสนุก
ค่ะไม่น่ากังวล
เป็นมวย entertain ใช่ไหมครับเพราะว่าการทำมวยถ่ายทอดทุกคนต้องการให้มวยต่อยสนุกเป็นมวย entertain
ใช่ใช่
มวยถอยทางช่องไม่ต้องการ
ใช่แล้ว
ครับ
ถือว่ามั่นใจในไฟต์นี้
มัน
ก็ถามว่า ของเราสู้ตายอยู่แล้ว เพราะว่า อี ที คนบ้าครับไม่ใช่คนดี ผมผมว่าคนบ้าเหมือนกันไม่ใช่คนดี ของผมมาเต็มร้อย แต่ช่องเจ็ดสีดูดูด้วยความบันเทิง
โอเค
นะครับต้องระวังตรงนี้นะครับ
วันนี้ก็ฝากถึงแฟนมวยทุกท่านด้วยเนาะ
ครับครับ
ก็ติดตามเป็นกำลังใจให้กับ อี ที ด้วยนะคะวันอาทิตย์นี้ก็วันนี้ก็ขอบคุณเฮียตี๋มากค่ะสวัสดีค่ะ